สวัสดีเกษตรกรป้ายแดงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมวิธีการเพาะเมล็ดประดู่นะครับ ประดู่ เป็นประดู่ป่านะครับ ไม่ใช่ประดู่บ้าน ดู วิธีดูดูยังไงนะครับ วิธีดูดูที่ผิวผิวของลำต้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นประดู่ป่าเนี่ยผิวมันจะขรุขระไม่เรียบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นประดู่บ้านเนี่ยผิวมันจะเรียบเนียน ขาว เอ้ยฉาขาวไหมเออใช่ขาวขาว ขาวกว่าประดู่ป่านะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีการเพาะเมล็ดประดู่กันได้เลยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ณ ช่องทางเหล่านี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรป้ายแดง ทำคลิปกันต่อไป อันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ผมขับรถไปทำงานประจำ เป็นประจำนะครับ ก็เจอว่ามันมีประดู่แล้วก็หล่นมาที่พื้นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ผมก็ลองเก็บ ไปลองเก็บดูนะฮะ ก็ได้มาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอ้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันจะเป็นเมล็ด มันจะเป็นต้นประดู่ได้สักกี่ต้น นะครับ ไปเราไปทดลองทำกันได้เลย นะฮะ ก็ ตัดด้านหลังนี้นะครับ ก็ ตัดยากก็ตัด เล็มไปก่อน เนี่ยมันจะอยู่ช่วงแถวๆเนี้ย เห็นปะ ก็ตัด ทีนึงเพื่อมอง เห็นช่องว่าง เห็นช่องว่างนี่ไหม เห็นปะ ปีออก ปึ๊บ อืม เนี่ยเจอเมล็ดมาแล้ว นี่แหละครับเม็ดแค่นี้เนี่ยที่เขาขายกันอยู่อ่ะ บางเพจก็หนึ่งบาท บางเพจก็สองบาท บางเพจก็สามบาท ก็แล้วแต่ นี่ฮะ เพราะว่าผม ไปหาดูราคามาแล้ว ก็ทีนี้ก็พบว่า เฮ้ย ก็น่าจะหาได้นี่หว่า ตอนแรกไม่รู้เพาะไปทั้งใบมาเลย แช่น้ำไว้นานนะ เน่าหมดเลย นะครับ เหมือนกัน ตัด ตัด อืม ตัดแล้วก็ลองเล็งแล้วก็เขี่ยดู นะครับ เนาะ ไหมก็เห็นละ เม็ดอยู่ด้านใน นะครับ พยายามแกะดีๆ เนี่ยเราก็ได้ต้นเป็นเม็ดมา ชึบ อ่าก็ได้สามต้นละถ้าเกิดว่ามันมันเป็นนะเราได้สามต้นละ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ นะให้ผมตัดให้ดูอีกอันนึงแล้วกัน นะครับ บางอันคุณอาจจะเจอเม็ด แบบไหนก็ไม่แน่ใจนะครับต้องลองตัดลองวิเคราะห์ดู เม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะครับ บางทีบางอันมันก็ เนี่ยเม็ดเล็กอาจจะฝ่อก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะขนาดเม็ดมันเล็กอะ มาเล็กกระจึ้งหนึ่ง นะเนี่ยอันนี้เม็ดเล็กอุ้ย เกือบหายเลย แกะแกะอย่างงี้ ดึง นี่ไม่แค่นี้ อันนี้ ดูจากความสมบูรณ์แล้วมันแบนมากเลยเนี่ยเห็นไหมมันบางแล้วมันบุบเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่น่าจะเป็นคือเม็ดมันฝ่อ นะครับเม็ดมันฝ่อแบบนี้ เนาะ ก็ เนี่ยถ้าเก็บไปได้ก็เก็บอันใหญ่ๆผมเก็บมาหมดไงมาลองดูเก็บเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก เห็นไหมต่างกันไหมใหญ่กับเล็ก นะถ้าเลือกได้ก็อันใหญ่ๆดีกว่าแล้ววิธีการเลือกคือ ใช้มือกด กดตรงกลางเงี้ย มันจะต้อง ไม่แบน แล้วก็ คำว่าไม่แบนนี่คือกดแล้วดูรู้ว่ามัน มันไม่ยุบเหมือนโดนรถทับอะอันไหนที่เป็นโดนรถทับโดนคนเหยียบก็ไม่ต้องไปเก็บมานะ มีโอกาสที่เม็ดข้างในมันจะแตก เมื่อเม็ดมันแตกแล้วโอกาสรอดก็ งอกอ่ะก็น้อยมาก นะครับก็ไม่ต้องไปสน เราอันที่ก็หยิบดูจับดูเฮ้ยมันแข็งๆยังไม่โดนเหยียบเนี่ยก็มานะครับ ไปเดี๋ยวผมแกะให้หมดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะลอง ทดลองปลูกให้ดูนะครับไป เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่แกะหมดแล้วแล้วกัน เนาะ นะเอามาอีกทีนึงแล้วกันนะฮะโอเค นะครับหลังจากที่นับไอ้ไป แกะเมล็ดออกมาแล้วครับพบสิ่งที่ประหลาดใจสองอย่างคือเรื่องแรกคือ บางเม็ดที่เราเจอเมื่อแกะไปแล้วจะเจอเม็ดในสองอันนะครับ เราลองแกะดูดีๆนะครับบางเม็ดก็จะมีแค่หนึ่งเมล็ดข้างใน นะครับผมเลือกไม่ถูกอันนั้นเรียกว่าดอกหรือหรือว่าเมล็ด แต่ไอ้ใบแห้งๆนั้นดอกเม็ดที่เราเก็บมานะครับก็ลองฉีกดูก็ พบว่าบางอันก็มีสองเมล็ดด้านใน นะครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ทำตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมใช้กรรไกรใช่ไหม นี้ฝุ่นมันเยอะก็เลยไปทำหลังห้องก็ปรากฏว่าฉีกได้ ใช้มือเนี่ยฉีกได้ได้ง่ายเลยนะฮะไม่ต้องใช้กรรไกร ที่ผมใช้ต้นกรรไกรเพราะตอนแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเอาเมล็ดไปแช่ ทีนี้ฉีกไม่ออกนะฮะแล้วก็เลยใช้กรรไกรตัดนะฮะผมก็เลยติด ทดลองใช้กรรไกร นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำคือได้มาแล้วก็ไม่ต้องแช่นะฮะไม่ต้องแช่ให้มันเปื่อย เพราะตอนแรกผมว่าก็ปลูกทั้งเมล็ดอันอย่างนั้นเลย มี มีฝักมีขอบใบอะไรอย่างนั้นนะเมื่อกี้เนี่ย ก็แช่ทั้งอย่างนั้นเลยก็ปลูกทั้งอย่างนั้นเลย นะครับแช่บางเมล็ดก็มีงอกบางเมล็ดก็ไม่งอกนะฮะ จนมีความรู้สึกสงสัยว่า ทำไมเวลาที่เราไปดูในหน้าเฟซเนี่ยมันคือมันขายกันเมล็ดเวลาเม็ดประดู่มันขายแค่นี้ ผมก็เลยสงสัยว่าผมน่าจะมาผิดทางนะฮะก็เลยมาเก็บใหม่ นะก็พบว่าเออเฮ้ยเราแกะเอาเมล็ดด้านในมันดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาก็ประมาณนี้ยี่สิบ ยี่สิบเมล็ดอันเล็บรีบอันนี้ก็อีกสี่เมล็ดกับมีหักอีกหนึ่งเมล็ด นะครับอ่ะอันนี้คือรุ่นที่สองที่จะทำคลิปให้ดู อันนี้คือให้ผมไม่ดูอันนี้คืออันนี้ก่อน อันนี้นะครับเป็นเมล็ดรุ่นแรกที่ผมทำโดยวิธีการแช่นั่นแหละครับแล้วก็ตอนหลังก็คือมาตัดออกเนี่ยเห็นไหม เม็ดประดู่ เม็ดประดู่เนาะยาวๆนะเม็ดประดู่ นะครับดูนะครับ นี่คือเม็ดประดู่ เห็นไหมสังเกตว่ากับอันนี้กระถินเทพานะเม็ดกลมๆเล็กนี่คือกระถินเทพา นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ วิธีการเพาะเมล็ดของกระถินเทพา เม็ดประดู่นะอันนี้ก็ให้ดูก่อนว่าอันนี้ไหม รากจนจะออกจากต้นอยู่แล้วนะเออไม่ต้องมีใบด้วย แล้วก็เม็ดนี้เม็ดที่สองเห็นไหมมีรากออกมาหน่อยนึง แล้วเม็ดนี้เม็ดที่สามที่โผล่ออกมานะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ อ่าอันนี้คือสิ่งสำเร็จจากการทดลองมาแล้วผมก็เลย มั่นใจนะครับก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ส่วนกระถินเทพา ก็เดี๋ยวดูกันคลิปหน้านะครับ นะครับวิธีการทดลองผม ทำแล้วนะครับคือมัน มันงอกแล้วอ่ะมันเป็นต้นแล้วก็ทำมาโชว์ให้ดูได้ นะวิธีการต่อมาเอาไปก็คือหา หาภาชนะนะครับ ทรงทรงเตี้ยดีกว่าอันนี้ประหยัดพื้นที่พอดีว่าหาถ้วยไม่ได้แล้วก็เลยใช้ถ้วยพลาสติกไม่ได้ก็เลยใช้ถ้วยนี้ ถ้วยนี้นะครับมีถ้วยนะครับสิ่งสำคัญคือผมไม่ได้ใช้ ผ้าผมใช้ทิชชู่ทิชชู่ง่ายดี นะครับบางคนอาจจะใช้ผ้าก็ได้บางคนก็อาจจะใช้ ทิชชู่วัสดุที่หาได้ง่ายนะฮะ ก็พับมันไปพับอย่างนี้แล้วก็ ใส่ลงไปนี้ตัว ทิชชู่นี้ทำหน้าที่ ก็คือให้ความชื้น กับเมล็ด นะครับ
นะครับ ผมใช้แบบนี้ใส่ลงไปเลย ใส่ลงลงไป ใส่ลงลงไป จึงจึง ไม่ติดหยิบไม่ติด
เนี่ยก็ เกลี่ยๆนิดนึง นะครับให้มัน ทั่วๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไป น้ำก็เป็นน้ำ น้ำเปล่าๆนี่นะฮะ ไม่ต้องร้อนไม่ต้องน้ำในขวด นะฮะ จึง เห็นไหมเห็นอะไรไหม เห็นน้ำมันน้ำซึมไปหมดเลยเห็นไหม ทีนี้เราก็เติมไปอีกนิดนึง ค่อยๆจึง นี่เสร็จละ ทำแค่นี้ วันนี้นะวันนี้ทำแค่นี้พอ กดให้ความให้เม็ดมันเปียก นะครับ เม็ดมันเปียกเม็ดมันเปียก นะครับ เนี่ยแล้วไม่ต้องเอาอะไรไปปิดมันนะในความหมายคือไม่ต้องเอาฝาไม่ต้องเอาอะไรไปปิดมันเลยนะ ให้มันเปียกอย่างนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปิดไม่ให้ อากาศมันออกเนี่ย ความชื้นมันเยอะๆเนี่ยเม็ดมันจะเน่า นะครับผมทำกับเม็ดซึกนะเม็ดซึกเน่าไปแล้วหลายสิบเม็ดเลยผมไม่รู้ นะฮะ ทีนี้เหตุผลที่เราเติมน้ำมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วกดให้มันเปียกๆเนี่ยแล้วก็ไม่ปิดฝานะเพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวความร้อนในห้อง ในบรรยากาศนอกมันก็จะดูดความชื้นที่มันเปียกๆนี้ออกไป นะครับที่น้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าความชื้นมันยังอยู่ที่ขอบแก้วเห็นไหมเพราะว่าสังเกตมันเป็นแก้วทรงมีทรงอย่างนี้ไม่ใช่แก้วแบนๆนั้นมันจะมีความชื้นติดอยู่แล้วมันด้านบนมันก็จะระเหยไปไอ้น้ำที่ระเหยไปเราก็ปล่อยมัน นะครับแต่ความชื้นในกระดาษทิชชู่ยังอยู่เพราะฉะนั้น เราก็แค่มาดูในวันพรุ่งนี้นะครับว่า น้ำมันแห้งไป เราก็ทำการสเปรย์สเปรย์น้ำพวกป๊อกกี้ป๊อกกี้รีดผ้านะฮะ หรือจะใช้น้ำเทก็ได้แต่ก็ต้องดู ความเหมาะสมความเหมาะสมในที่นี้คือถ้าน้ำมากไปเดี๋ยวเม็ดมันจะเน่า น้ำน้อยไปเม็ดมันจะแห้งมันจะไม่งอกนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามดูกัน นะครับอันนี้รุ่นพี่ อันนี้รุ่นน้องนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ กันต่อไปแล้วกันนะครับผม มาติดตามกันตอนต่อไปโอเค เอาแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปนะครับอันนี้เม็ด ของต้นต้นต้นอะไรวะประดู่ ต้นประดู่นะฮะที่แช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืนเอ้ยเกิดจะหนึ่งคืนก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงละ ใกล้จะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับมันก็จะสภาพมันจะเต่งๆเห็นไหมเห็นความบวมเต่งของเขาไหม นะครับ อ่าเห็นไหมคือ ถ้าเกิดวางไว้เฉยๆแล้วมันมันมันไม่สัมผัสน้ำแล้วก็เอามือกดกดจิ้มจิ้มไปให้มัน โดนน้ำเยอะๆนะแล้วน้ำมันจะซึมเข้าเปลือกของเขาเปลือกเมล็ดนะใช่ไหมสังเกตมันเริ่มเต่งละนะครับ เดี๋ยวเราก็ รออย่างเดียว นะครับ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆเนี่ยน้ำมันแห้งหรือความชื้นไม่พอ ก็สเปรย์น้ำใส่ไปหน่อยนึงนะครับ สเปรย์ป๊อกกี้ฉีดๆหน่อย หรือจะเติมน้ำไปนิดนึงก็ได้ สังเกตเห็นน้ำไหม ถ้าน้ำเยอะขอบอกเคล็ดลับก็คือถ้าน้ำเยอะ แล้วเราอบแล้วปิดถุงมันไว้เนี่ย เม็ดมันจะเน่า นะครับอ่ะอันนี้คือแบบนี้นะ อันนี้ผมไปดูรุ่นพี่ รุ่นพี่ที่ทำไว้ สังเกตเห็นไหมครับ เห็นเม็ดมันไหม ไอ้เม็ดยาวๆเนี้ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยประดู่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  นะครับ อันนี้คือรุ่นพี่คือเนี่ยออกมาจาก เปลือกมาแล้วเห็นไหมแล้วก็ยืดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เอาไปลงดินนะครับ เพราะพรุ่งนี้กลับชัยนาทนะครับ ตัวนี้เห็นไหมยืดมาแล้วเห็นปะ ยื่นออกมาแล้ว ยื่นออกมาแล้ว อันนี้ยื่นออกมาอีกเยอะหน่อย อันนี้ก็ยื่นออกมา อันนี้ติ่งหนึ่งมาหน่อยละนะครับ ก็เหลือ หนึ่ง สอง สาม เม็ดข้างล่างนี้นะฮะ อีกสามเมล็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็มีประดู่เอาไว้ปลูกแล้วหนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ ห้า ห้าต้น หกต้น เจ็ด แปด เก้า อีกสามต้นก็คือก็รอเหมือนกัน นะครับ อันนี้คือเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะยืดออกมาเสร็จแล้วมันก็จะถีบตัว เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเปลือกเนี่ยมันแข็งไปอ่ะ มันคือมันแห้ง มันก็จะทำการ ออกมาอย่างเงี้ยได้ยาก เขาเรียกอะไร โตมาแบบเนี้ยได้ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยสเปรย์ คือความชื้น ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าหลักการเพาะต้นไม้แล้วเพาะกล้าต้นไม้มันคือความชื้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่การรดน้ำให้เปียกนะ ชื้นกับเปียกมันต่างกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้นผมสันนิษฐานเอาเองนะ ผมสรุปเองเลยว่าการจะเพาะเมล็ด นะครับ องค์ประกอบ ที่สำคัญคือความชื้น เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความชื้นกับเมล็ดมันให้เพียงพอ คำว่าให้เพียงพอคือยังไง คำว่าให้เพียงพอคือ แล้วถ้ามากไปมันเน่า น้อยไปมันแห้ง ก็คือให้มันมีความชื้นความเปียกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น คืนนี้ผมก็ต้องทำการสเปรย์อีกเหมือนกัน ให้มันมีละออง ให้มันมีความชื้น นะครับ นะครับ อ่ะ อันนี้คือรุ่นพี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะกลับเชน่าแล้วเดี๋ยวจะไปลงดิน นะ เดี๋ยวให้ดูรุ่นอื่นๆ รุ่น รุ่นแรกสุด ที่ลงดินไปแล้วมันโตยังไงนะครับ นะ ส่วนอันนี้ก็ เราดูวันพรุ่งนี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันใหม่ เนาะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปทำคลิปอื่นต่อ อ่ะ นะครับ ก็อันนี้ก็ผ่านไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เห็นไหมว่า อันนี้มันเริ่มงอกมาแล้ว นะครับ แล้วก็มีบางเม็ดที่เริ่มตุ่มๆเต่งๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ต้องต้องทำการสเปรย์น้ำนะครับ แล้วก็รอ นะครับ นะ สองวันผ่านไปมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นผ่านไปหนึ่งวันนะครับ ดูนะครับ เม็ดบวมขึ้น แต่ว่าราก ยังไม่มา มีแต่อันนี้นะฮะที่รากมันมาแล้ว นะครับ แต่มันยังไม่ยาวเท่าไหร่ก็ปล่อยไว้หน่อยเห็นไหม สังเกตนะครับ ความชื้นจะ เริ่มน้อยลงไปแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราจะเติมน้ำ นะครับ แล้วก็ ผมแนะนำวิธีเพิ่มเติมคือเอาทิชชู่ คลุมไว้อีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ พอดูจากอาการแล้วนี่คือ ความชื้นเรามันระเหยไปเร็วนะครับ นะครับ ก็มาดูนะครับ นี่คือ เม็ด ประดู่นะครับ มีงอกอยู่ที่ ห้าต้น นะครับ นะครับ ก็ อันไหนไม่งอกก็เหลือก็เราก็พรมน้ำต่อไป นะครับ ห้าต้นแล้วก็มีแก้วอยู่ห้าใบ เป็นแก้วของประดู่เก่า นะฮะที่มันไม่เป็นนะฮะก็เอามันขึ้นมา หลักการก็คือเราทำรูให้มันดูก่อน นะครับ ให้มันเป็นรูให้มันเป็นหลุม เพื่อรากเราได้ใส่ลงไปได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ หยิบ หยิบมาเลยนะครับ หยิบมาใส่ลงไป อย่างนี้เนี่ย อ่ะไอไอแสบตื่นแล้ว ครับ พอ อัดคลิปวิดีโอปลูกต้นไม้
จากนั้นก็พรวนดิน
นะฮะก็นะฮะ
พ่อ
ครับ
พ่อทำไม
พอปลูกต้นไม้
ไปใส่รองเท้าก่อน
ไปพี่ทิพี่ทิพาน้องไปใส่รองเท้าก่อน ใส่ต้นไม้
แม่ ไปบอกให้ใส่ไปหาแม่
ก็ ไปใส่รองเท้ามาก่อนครับ
ไปหาแม่ไปหาแม่
ก็ใส่ลงมาแล้วก็คลุมให้มิดๆแค่นี้ นี่อันนี้เห็นไหมราก ก็ไม่โฟกัส รากเหมือนจะแห้งนะฮะ
เอาหน่อย
ก็ใส่ไปเลย ครับ เดี๋ยว ไปใส่รองเท้าก่อน
ไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่
อันนี้นะอย่างอันหนึ่ง ใส่ลงไปอย่างนี้ พิธีพาน้องไปใส่นะ
เอาอันนี้
พิธีพาน้องไปใส่รองเท้าก่อนครับ
ไปใส่รองเท้า
ไม่อันหนึ่ง แล้วก็ใส่ ลงไปอย่างนี้ อ้าวเฮ้ย เหลือ เหลือเม็ดนึงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ไงเอาเอาของนี้แล้วกันอันนี้ของ เหลืองปิยาธรนะไม่ขึ้น วาย มันจะขึ้นฮะ มันจะขึ้นเนี่ยมันขาวๆส่วนไม่ตาย ผมไปจิกมันแล้วแหละนะครับ ก็ตอนแรกเห็นว่ามันไม่ขึ้น ไปเบียดเบียนเขาเลยเนี่ยผมเนี่ย นะครับก็เอาฝากด้วยแล้วกันสักต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวโตมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็ฝากไว้ก่อน นะครับนี่ก็ผ่านไปอีกอาทิตย์นึงแล้วครับ บางเม็ดนะครับก็เริ่มบวมแล้วนะครับ แต่อันนี้นะอันนี้คือของใหม่นะเพิ่งปอกเมื่อกี้นี่เอง นะครับเดี๋ยวจะย้ายในจอกนะฮะมาใส่ในกระดาษอันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะแบ่งฝั่งให้ดูนะครับว่าอันนี้ของเก่าเม็ดมันเริ่มบวมแล้วนะฮะอันนี้ของใหม่นะครับพอดีว่า มันจะได้อยู่ที่เดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับมาถ่ายอันนี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับด้านล่างก็เป็นไอ้ ชุด เมล็ดรุ่นเก่านะครับ และด้านบนเป็นชุดของเมล็ดรุ่นใหม่ของวันนี้นะ วิธีการคราวนี้ที่จะเปลี่ยนไปคือหนึ่งเราก็มีภาชนะอันใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่ม อันต่อมาแล้วก็จะมีฝา ปิด สังเกตนะครับฝาปิดจะไม่รูให้อากาศเข้ามานะครับเพราะจากข้อมูลที่ผมไม่ได้หามาแล้วนะคือบอกว่า ในการเจริญเติบโตของเมล็ดเนี่ยมันองค์ประกอบสามอย่างนะครับ หนึ่ง น้ำ สอง ความชื้น สาม อากาศเพราะฉะนั้นเราจะไม่ปิดนะครับรูให้มิดชิดนะต้องมีอากาศให้ด้วยนะครับป้องกันการเน่านะครับเพราะฉะนั้น วิธีนี้จะมีการปิดฝาแต่ว่ามีแบบนี้ให้อากาศออกมาได้ด้วยนะครับ เอาใหม่นะฮะตอนนี้นะครับก็เหตุฉุกเฉินของเราแล้วนะครับคือตอนนี้มีดินแค่กระถางเดียวนะครับแล้วก็ต้นไม้มีหลายต้นเพราะนั้นเราจะลงรวมกันนะครับซึ่งวิธีการของผมก็คือ ก็จะลงเอาต้นไม้อะต้นกล้าเนี่ยลงตอนเย็น นะครับสังเกตนะฮะอันนี้คือใบเลี้ยงมันพร้อมแล้วพร้อมที่จะโตแล้วนะฮะแต่ว่า เราไม่มีเวลาเอาลงนะครับเพราะนั้นก็สูตรของผมก็คือใช้เวลาลงก็คือตอนเย็นนะครับวิธีการก็คือดิน ดินนี่นะฮะดิน เห็นไหมนี่คือใส่น้ำไปแค่นี้นะที่เหลือเดี๋ยวเราใส่น้ำตามไปทีนี้ปกติแล้วเนี่ยมันต้องเป็น กระถางใครกระถางมันแต่ว่าพอดีว่า เราไม่มีเยอะขนาดนั้นนะฮะวันนี้ ก็ต้องเป็นใช้วิธีการรวมพลัง นะครับสังเกตนะวิธีการดึงก็คือดึง ดึงต้นเข้ามาอย่างนี้ นะครับและนี่คือรากส่วนนี้นะ เอารากนะฮะรากลงไป เราจะไม่ให้รากมันช้ำนะครับ ก็ใส่ลงไปให้ลึกนะครับตามรูที่ตามดินที่เราเจาะ ความลึกของเราแล้วก็ใช้ดิน ไม้นะกดด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำใหม่อีกอันนึงเจาะรูด้านข้างเหมือนกัน แล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ ลากเอารากลงนะครับไม่ให้รากเข้ากระเทือน พยายามนะพยายาม ไม่ลากเข้ากระเทือนนะครับ ก็ดันลงไปลึกๆนะครับ ดันลงไปใช้ประคองช่วยไปแล้วก็ กด กดด้านข้าง นะครับต่อมาก็ดึงอีก ดึงอีกต้น ก็เล็งด้านข้างก็เจาะด้านข้างไปแล้วก็ฝัง ลงไปอย่างนี้นะครับใช้ไม้เนี่ยประคอง พยายามนะฮะอย่าให้ไปชนกับรากมากเดี๋ยวรากเขาหัก แล้วก็ดึงอีก ดึงจับต้นนะฮะอย่างนี้มา ไม่ให้โดนรากนะครับ ก็กดเจาะหลุม ก็ลากฝังลงไป นะครับ ก็ดึงอีก อันนี้เห็นไหม ชึบ เขาอีกเขางอแล้วคือเขา พร้อมจะลงแล้วแต่ว่าเรา ไม่ได้เอาเขาลงดินนะครับก็ทำเหมือนเดิม อันนี้ก็ประคองนะเอาราก ของเขาให้ลงดินไปนะครับ ไม่ให้รากหักไอ้รากนี่คือรากแก้วเลยนะเนี่ย ก็ประคอง ประคองดินนะฮะใช้ไม้ประคอง แล้วก็เจาะหลุม แล้วก็ดึงขึ้นมาเห็นไหม อันนี้คือ เมล็ดนะฮะ อันนี้คือใบเลี้ยงใบแรกก็ออกมาอย่างนี้ชึบ แล้วรากอยู่นี่เราก็พยายาม ให้รากเขาลงดินไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ประคองไปอย่างนี้ กดด้านข้าง เหลือในอีกเหลือนี้อีกหลุมหนึ่ง ชึบ วายดังกึบและหักแล้ว เสียวเลยเสียเลย นะก็อีกอันนึง อันนี้นะครับเมล็ด เขายังไม่ออกมาจากข้างนอกละใบยังไม่ออกมาก็ ลงทั้งนี้เลย นะครับ ก็ความเขาดีๆจบโปรเซสนะครับจบขั้นตอนแล้วทีนี้ เราก็รอดูว่าในนี้มันจะมีอีกไหม ถ้าเกิดมีอาการเห็นเหมือนว่าจะเน่าก็ทิ้งได้เลยครับมัน ไม่ออกมาแล้ว วิธีสังเกตคือเอากดนะฮะกดถ้าเกิดว่ามันยังแข็งแข็ง เนี่ยยังเอาได้อยู่อันนี้นิ่มละ เม็ดนี้นิ่มก็คือเน่าละอันนี้ยังแข็งแข็ง อันนี้ไปแล้ว อันนี้ยังแข็งอยู่อ่ะสามเม็ดละ อันนี้เน่าแล้วนะ อ่ะเหลือสามเมล็ด อันนี้ฝั่งของเก่า นะครับเราดูฝั่งของใหม่อันนี้ แข็งบวมนะบวมจนแข็งแล้วนะฮะ นี่เน่าอันนี้แข็ง เก็บมา อันนี้แข็ง นะครับอันนี้แข็ง อันนี้เน่านะครับเน่า อันนี้แข็ง นะครับเราก็จะเหลือเมล็ดอยู่หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด อีกแปดเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนภาชนะหน่อยเพราะว่ากระดาษมันเน่าละ อีกแปดเมล็ดเดี๋ยวเราทำใหม่นะครับเดี๋ยวทำให้ดูคืนนี้ มานี่นะครับต้นประดู่ของเรานะครับก็รอดอยู่ ห้าต้นนะครับ มีสองต้นที่ตายไปนะครับไม่รอดแล้ว ตอนนี้นะครับต้นเล็กๆอย่างนี้เราก็ยัง เลี้ยงรวมกันไว้อยู่นะครับยังไม่แยกนะครับ รอให้เขาสูงสูงสักคืบนึงอ่ะ ถ้าคืบหนึ่งคืบหนึ่งก็มาต้องหกนิ้ว หกนิ้วเนี่ยก็ค่อยแยกกระถาง นะครับแล้วก็เลี้ยงต่ออีกสักสี่ถึงหกเดือนให้ต้นเขาสูง ประมาณหนึ่งศอกหรือหนึ่งไม้บรรทัดกว่าๆ หนึ่งศอกอ่ะนะครับ ดูอย่างมะขามเทศดิก็สูงประมาณนั้นนะฮะ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าต้นแข็งแรงทนทานต่อแสงแดดได้แล้วล่าหากินดีนะครับ และสิ่งสำคัญคือต้องมีน้ำให้เขาด้วยนะครับลดเขาให้เพียงพอ ไม่งั้นเราลงปลูกไปมันก็ตายก็เสียแรงเสียเวลา นะครับ นี่เห็นไหมเลี้ยงรวมกันได้อันนี้คือช่วงที่ผม คิดว่าวิธีการนี้มันได้ผลคือเราอนุบาลก่อน นะครับแต่อื่นๆเนี่ยอย่างเหลืองปียาทรเนี่ยผมยังไม่รู้ผมมี ผมมีเวลาเยอะผมมีดินเยอะผมมีแก้วเยอะก็ซื้อมาใส่เต็มเลย จะเห็นได้ว่าแก้วมันจะมีพื้นที่ในในแต่ละแก้วถูกไหมหรือแต่ในถุงคือวัสดุปลูกของเราแต่เนี้ยเราใช้แค่แก้วแก้วเดียว ขวดขวดเดียว เลี้ยงก่อนให้อนุบาลก่อนให้เขาโตดีขึ้นก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกก็ได้ไม่ผิดอะไร นะครับขึ้นอยู่กับการบริหารเวลาแล้วก็บริหารทรัพยากรของเรา เนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับของของประดู่ก็จะจบลงเพียงเท่านี้
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงวัน วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ